สวัสดีครับ FC อจดทุกท่านครับ เจอกันแล้วนะครับ ประจำงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ มาเลยครับ 15079เอาว่ากันไปตามสูตร เขาบอกว่างวดนี้ทำไมมาของงวดที่แล้วเยอะจังเอามันก็ตามสูตรนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆแรงใจที่ทุกแรงเชียร์นะครับ วันนี้จัดไป 3 ตัวตรงๆ สวยๆงาม ตอนรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม จากใจอจดครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ